สวัสดีจ้า สวัสดี นี่จ้ะอีแหล่น้อยกะ มาข้าวเหนียวแล้วนะจ๊ะนะ แล้วก็นี่จ้ะได้เวลานึ่ง นึ่งสุกแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่จ้ะได้เวลาสายข้าวเนาะจ้ะเนาะจ้ะ มาจ้ะมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆจ้ะพี่น้องจ้า ใหม่ๆจากหม้อใหม่ๆจากเตาเลยจ้ะ นึ่งไว้กินหลายมื้อแล้วจ้ะเนาะก็ได้สามคาบพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ นึ่งข้าวเหนียวกล่องน้อยๆอ๊ะเนาะน้อยๆเนาะจ้ะเนาะพอได้กินจ้ะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ข้าวที่น้องให้มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ แซ่บคัก น้องสาวเอามาจากบ้านจ้ะเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้เนาะจ้ะเนาะอีแหล่น้อยกันนี่ล่ะจ้ะนึ่งพอได้อยู่พอได้กิน กินเพื่ออยู่เนาะจ้ะเนาะ พอมีแรงเฮ็ดงานจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า มันมีอีหล่าน้อยเข้ากะกลางคืนจ้ะเทิง เทิงนึ่งไปเทิงสายไปเทิงกินไป ข้าวใหม่ๆจากมันแซ่บพี่น้อง กินคาหวด กินไปส่ายไปเนาะจ้ะเนาะ หอมๆจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะน้องเอามาให้กะจากบ้านจ้ะ หมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สิได้ซื้อใหม่แล้วจ้ะ ซื้อใหม่ก็ สามสิบห้าบาทเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มาจ้ะมามากินข้าวร้อนๆใหม่ๆข้าวใหม่กินกับอิหยังก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะกินกับแจ่วก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า แต่อุ่นใจบ่จ้ะกล่องข้าวน้อยค่ะแม่อีแหล่น้อย